สวัสดีครับ BMG Vespa รังสิตนะครับ วันนี้มีหนึ่งเคสนะฮะ พีมาเวล่า125 3VIE นะครับ สีน้ำเงิน รุ่นแรกล้อ 11 นิ้วนะครับ ก็วันนี้เรามีเคสจะมาแนะนำเรื่อง ช่วงล่างมีเสียงดัง ขับขี่แล้วส่ายยางกินซ้ายกินขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ข้อแนะนำวันนี้ก็เราอาจจะต้องดูผ่านตาด้วยตัวเองนะ เวลาเราเสียตังค์เนี่ย มันได้สมน้ำสมเนื้อนะครับ ไม่ใช่เข้าไปโดนทีตุ้มตุ้มตุ้มเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย ความเข้าใจของเราก็คือแบบว่ามันเสีย แต่เสียยังไงเรามาดูกันนะจ๊ะ โอเค พีมาเวล่า125 คันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งไว้มีเสียงดัง เวลาขี่ ช่วงล่าง ส่ายนี่ อันนี้บูทตัวนอกนะครับ โดยสภาพแล้วเรามองไม่มีอะไรนะ ก็เดี๋ยวเราดูตัวในกัน ก็หลักๆช่วงล่างก็จะมีบูชสวิงอาร์มนี่ ถ้าศัพท์ผมเรียกบูชสวิงอาร์มนะครับ ลูกค้าจะเรียกบูชแท่นเครื่องหรืออะไรก็ลองดู แต่ถ้าฟังผมแล้ว แนะนำเป็นบูชสวิงอาร์มมันจะเข้าใจตรงกันนะ ก็ หลักๆวิธีสังเกต ล้อหลัง ตอนนี้ผมยกขึ้นนะ มันเลยตรง แต่ในความรู้สึกของเราเห็นไหมมันจะเอียงซ้ายนิดนึง อันนี้ทำมันเอียงได้เกิดจาก น่าจะอุปกรณ์บางตัวมีการชำรุดหรือเสียหายทำให้ เขาเรียกว่าไง จุดกึ่งกลาง diameter ผิดเพี้ยนไปทำให้ศูนย์รถเราทำให้ยางกินซ้ายกินขวา อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หลักๆมีหนึ่งจุดแล้วที่นำเสนอไปแล้วก็คือ ตัวบูชสวิงอาร์มนะครับ ก็บูชสวิงอาร์มอีกตัวหนึ่งด้านในนี่เห็นไหมมีเห็นไหมมีรอยอะไร มีช่องว่างนะคราบดำๆเนี่ย มันมีรอยกดเนี่ยด้านบนเนี่ยเป็นรูโพรงเลย อันเนี้ยตัวในเนี่ยชำรุดแล้ว วิธีดูจากโดยตาเปล่าเนี่ยจริงๆมันดูได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เรารู้จุดรู้หรือวิธีการดูหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือ ถ้าไม่อยากดูไม่อยากเมื่อยเลยก็Bangmud garage เลยครับ ดูฟรีแนะนำฟรีนะ เพื่ออะไรเพื่อความสบายใจในการจ่ายเงินนะครับ เพราะบังหมัดทำไมบอกหมดเลยก็ทำงานคนเดียวครับ กินอิ่มนอนหลับทุกวันนี้ อยากจะช่วยเพื่อนๆที่รักนิวเวสป้า โดยประสบการณ์ตรงของเราที่สละเวลามาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ก็ยังไงดีบูทสวิงอาร์มนี่มันมี2ตัวใช่ไหมของศูนย์นี่แนะนำเลยนะครับทำไมของศูนย์เขาสร้างมาให้มันมี2ตัว รู้ไหม ผมบอกให้เวลาของ2ชิ้นน่ะเวลามันทำงานร่วมกันน่ะมันไม่สามารถเสียพร้อมกันได้เลย2ตัวนะครับ ของแต่งทำไมผมไม่ขายเลยว่าบางกำไรดีนะบอกอ๋อไม่ครับ เวลามันเสียมันเสียเลยครับ มันไม่ได้บอกเรา มันมีเขาเรียกว่าไงถ้าเล่นเกมบอกมี2ชีวิต พังได้ทีชีวิตนะ <laughs> โอเคฝากไว้ด้วยฝากไว้คิดนะครับบางอย่างดีไม่ดี คำแนะนำนี่ถ่ายทอดได้จาก Bangmud garage ได้เลยนะผมอยากให้เขาเรียกว่าไง การเปิดอู่เนี่ย มันได้ความรู้ด้วยในการจ่ายเงินไม่ใช่บางคนก็เห็นช่องว่างเอ้ยทำนิดทำหน่อยก็ได้ตังค์แล้วเปิดร้านเลยดีกว่าถ้างั้นแต่ถามว่าการใส่ใจหรือประสบการณ์เนี่ยมันต่างกันนะครับ โอเคอีกหนึ่งจุดเนี่ยเราดูแล้ววิธีดู2จุดละ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะมีที่บูชแท่นเครื่อง ใครจะเรียกยังไงผมไม่รู้ผมบอกว่าบูชแท่นเครื่องนะครับตัวนี้บูชแท่นเครื่องตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม รอยแตกซึ่งวัสดุของบูชแท่นเครื่องเนี่ยมันทำมาจากยางนะครับ ถามว่าการสึกหรอการเสียการหายเนี่ยมันเป็นเรื่องของอายุการใช้งานนะครับอย่าไปด่ามากเลยนะครับอะไรvespaไม่ทนหรืออะไร ผมบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกเราความคิดของเราเท่านั้นนะโลกนี้มีอะไรที่สวยงาม แล้วก็มีอะไรที่สูญสลายด้วยตัวของมันนะครับโอเค1จุดฝากไว้อีก1จุดนะครับ เรื่องของบูชสวิงอาร์มพีมาเวล่าสปินนะครับทุกตัวที่อยู่ในประเทศไทยนะครับพอช่วงล่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ โดยประสบการณ์ตรงจากช่างหมัดนิวัฒป้านะ เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ก็หลักๆวันนี้ บูชแท่นเครื่องไปแล้ว อันนี้คือไฮไลท์เลย ไทยที่เรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าสวิงอาร์ม ด้านในสวิงอาร์มนี่ประกอบไปด้วยลูกปืนยางกันฝุ่น ไม่ใช่ยางดิเป็นพลาสติกกันฝุ่นสีขาว เห็นไหมมันมีคราบ อะไรคราบสนิมสนิมเกิดจากอะไรการสึกหรอของเหล็กหรือ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เสียดสีกันมันทำให้เกิดสนิม โดยที่สนิมมาจากอะไร ถ้าเราหล่อลื่นโดยเขาเรียกว่าไงสัน พวกจระบีน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สนิมไม่ขึ้นใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นการสึกหรอเสียดสีทำให้เกิดสนิมนะครับการสึกหรอเสียดสีทำให้ ความหนาแน่นของอุปกรณ์2ชิ้นนั้นหลุดหลวมไป เลยส่งผลทำให้ ช่วงล่างเรามีปัญหานี่เองนะครับก็เห็นไหมง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับกับ BMG หรือ Bangmud garage เดี๋ยวนี้เราจะมาทำประมาณคลิปประมาณแบบประมาณเนี้ยแนะนำเพื่ออะไร คือผมยืนหนึ่งเลยนะครับว่า เราจ่ายเงินเราต้องคุ้มนะครับนิวัตป้าไม่ใช่รถที่แบบสิ้นเปลืองอะไรนะถ้าสิ้นเปลืองผมไม่ซื้อเก็บไว้หรอกเยอะแยะ ก็โอเค อีกหนึ่งจุดนะครับบูชสวิงอาร์มบูชแท่นเครื่องเอง ลูกปืน สวิงอาร์ม อันนี้คือจุดหลักๆของการใช้รถช่วงล่างในชุดหลังเลยนะครับ ก็ยังไง ชอบถูกใจก็ ฝากแชร์ด้วยนะ ผมจะให้ลูกค้าทุกท่านเป็นการตลาดนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ให้กับลูกค้าที่ แชร์หรืออะไรพวกนี้นะมันมีส่วนลดอยู่นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะแชร์กลุ่มแชร์ส่วนตัว ขอให้เรา ช่วยผมนิดนึงในเรื่องการตลาดนะเพราะ Bangmud คนเดียวโหไหนจะต้องมานั่งตื่นมานั่งแชร์โพสแชร์อะไรก็ยังไงก็รบกวนลูกค้า แชร์แล้วก็แคปใส่ในคอมเมนต์หรืออะไรได้เลยนะครับหรือแชทส่วนตัว รอบดิวในแชทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ เดี๋ยวโปรโมชั่นเราคุยกันหน้าร้านเลย ผมดูว่าทุกคน อยากทำเพื่อผมผมก็อยากทำเพื่อทุกคนนะครับ โอเค คลิปนี้ สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับเรื่องช่วงล่างสปรินท์พีมา อย่าให้ตกหล่นนะครับสายตาของเรามีเหมือนกันทุกคนนะครับอย่าให้เป็นช่องทางหรือ เขาเรียกว่าไง เป็นช่องว่างให้คนอื่นเขา ย่ำยีเรานะจ๊ะ โอเค Bangmud garage ฝากไว้เท่านี้นะนี่เป็นไงหน้าตาบังหมัด สียังเงาอยู่เลยรถ 5-6 ปีแล้วโอเค ฝากไว้ด้วย พีมาสีน้ำเงิน แห่งดอนเมืองนะ โอเคขอบคุณลูกค้านะครับที่แวะเวียนมานะ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับ การดูแลรถเนี่ยจะให้เหมือนรถที่บ้านเลย ผมเพิ่งดูแลมา10 กว่าคัน ต่อทะเบียนได้ทุกคันผมก็สบายใจแล้วครับเรามีเราต้องรักษานะครับถ้าวันที่เราไม่มีแล้วเรามานั่ง พูดคำว่าเสียดายมันไม่มีประโยชน์นะครับโอเควันนี้ จากกันเพียงเท่านี้นะถ้านึกอะไรได้คลิปอะไรดีๆผมจะ ไลฟ์ให้ฟังในข้อมูลที่ ลูกค้าอาจจะไม่ได้เคยเจอในมุมมองของผมนะครับโอเควันนี้ ฝาก อย่าลืมนะครับแชร์นะ Bangmud ลูกค้าคือเพื่อนเพื่อนก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันทำการตลาดนิดนึงโอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย สวัสดีครับ